อ่ะไปดูภาพข่าว น่ากลัวจริงๆนะทั้งหน้าตาแกแล้วก็การกระทำด้วยนะฮะที่เกิดขึ้นเนี่ยแต่ว่า
โอ้โห
นับถือใจของเภสัชกรหญิงที่เป็นเหยื่อแบบคือณนาทีนี้ ยังคุมสติอยู่
เออก็คือไม่ฟูมฟายนะ
คือไม่ฟูมฟายนิ่งที่สุดเนี่ยนะครับ
ครับ
คนร้ายอาการคล้ายเมายาบ้าเนี่ยนะครับใช้มีดสองเล่มจี้เภสัชกรเป็นตัวประกันนะครับเหตุเกิดกลางเมืองเลยสุขุมวิท หกสิบสองทับหนึ่ง ข้ออ้างบอกว่าโดนตำรวจไล่ล่าขอเจอผู้สื่อข่าวนี่ก็ได้เจอผู้สื่อข่าวจริงๆด้วย
อืม ครับ
เพราะว่าทีมของผู้สื่อข่าวของเรานะครับอ๋อพี่น้องพี่น้อยใช่ไหม
คุณน้อยเบญจมาศ
อ่า ไปถึงก่อนเป็นทีมแรกเลยคุณตำรวจก็เลยอ่ะโอเคยอมอนุญาตให้ทีมข่าวของเราเข้าไปบันทึกภาพนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนเจรจาเบื้องต้นกับคนร้าย
อืม
ภาพนั้นเนี่ยคนร้ายในกำลังใช้มีดปลายแหลมหนึ่งเล่มมีปังตออีกหนึ่งเล่มด้วยนะครับจี้เภสัชกรหญิงเป็นตัวประกัน ทั้งคู่ก็นั่งพิงอยู่ใต้ต้นไม้นะครับตัวประกันก็ยังคงมีสติพูดคุยกับคนร้ายอยู่นะครับ ขณะที่คนร้ายเองก็แบบใช้สายตาระแวดระวังมองดูพฤติกรรมของตำรวจที่ล้อมไว้โดยรอบตลอดเวลา คนร้ายบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าต้องการรถแท็กซี่ให้ไปส่งที่ช่องสาม
อืม
อ่าแต่ว่าคนขับเนี่ยจะต้องเป็นตัวประกันหรือไม่ก็เป็นผู้สื่อข่าวนะ
ครับ
เสร็จแล้วก็มีการโทรศัพท์พูดคุยกับนายภูชิตซึ่งเป็นหัวหน้ารปภที่ทำงานเก่าให้มารับตัวด้วย
อืม
อ่าการเจรจาผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยนะครับตัวประกันรู้สึกล้าและขอน้ำจากตำรวจขณะผู้สื่อข่าวก็ใช้โทรศัพท์คุยกับตำรวจตลอดเวลา เมื่อตำรวจเนี่ยนำรถแท็กซี่เข้าไปใกล้ๆนะครับคนร้ายก็ยังไม่ยอมปล่อยตัวประกันนะครับตำรวจก็เลยไม่วางใจ แล้วก็บอกว่าให้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยช่วยเจรจาต่อรองไปเรื่อยๆในภาพที่เห็นเนี่ยนะครับท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ขอเป็นตัวแทนเข้าไปคุย บอกว่าจะเข้าไปช่วยเหลือคนร้ายเนี่ยจำท่านได้ก็เลยบอกว่าโอเคยอมให้เข้าไปคุยได้ใกล้ๆเริ่มยิ้มและนี่ไง
เอาคุยรู้เรื่องเหรอ รู้เรื่องแล้วนะ
อารมณ์นี้นี่เดินเข้าไปถึงละจุดละนี่เห็นปะ
อ่า
อ่านะครับเป็นจังหวะที่บอกพอท่านเข้าไปถึงปุ๊บคนร้ายแอบยิ้มไปเมื่อสักครู่แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็แบบว่าเริ่มวางมีดวางอะไร คุณตัวประกันก็รีบวิ่งออกมาได้ทันที
อืม
คือเหตุการณ์ก็แบบดูดูจะจบลงไปได้ด้วยความแบบว่าโล่งอกโล่งใจ คือดูนาทีเนี้ยถ้าเป็นผมผมรู้สึกว่า เฮ้ยมันรอดตายแล้วคุณต้น
มีดจ่อที่คอหอย
ใช่แล้วแบบเธอนับถือในน้ำใจนับถือในสติของเธอจริงๆที่แบบว่านั่งอยู่นิ่งได้แล้วก็คุยกับมันไปเรื่อยๆจนกระทั่งแบบไม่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 เป็นอันตรายใดๆแล้วก็รอดออกมาได้ในที่สุด อ่ะคนร้ายบอกยังไงคุณต้น
คือตกลงเนี่ยเมาหรือไม่เมายังไม่แน่ใจ
ฮะ
นะครับคนร้ายบอกว่าคือตัวเขาเองเนี่ยชื่อกิติพงษ์ถาดประดับหรือชินอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับเป็นชาวจังหวัดสมุทรปราการก็บอกนะครับว่าระหว่างที่กำลังกลับบ้านเนี่ย
ครับ
เขาว่านะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ล่าเขา
ฮะ
เขาก็เลยวิ่งเข้าไปที่บ้านของตัวประกันคุณเภสัชกรสาวท่านนี้นะฮะ
ครับ
แล้วจากนั้นก็ก้มลงกราบขอให้ช่วยหน่อยเถอะไปส่งที่บ้านผมหน่อยนะครับไปส่งปากซอยหน่อยไม่ใช่ส่งที่บ้านส่งปากซอยหน่อยแต่ว่าคุณเภสัชกรเนี่ยอ้างว่ากุญแจรถไม่ได้อยู่ที่บ้าน
ฮะ ครับ โอ้โห ครับ
นะครับก็ทำให้รู้สึกว่าไม่พอใจเลยวิ่งเข้าไปในครัวไม่รู้รู้จักครัวเขาได้ไง
ครับ ก็วิ่งเข้าไปในครัวรู้ว่าในครัวต้องมีมีดแน่ละ
เออ ก็ไปหยิบมีดมาสองเล่มอย่างที่บอกไว้คือมีดปลายแหลมเล่มหนึ่งแล้วก็อีโต้อีกเล่มหนึ่ง
ฮะ
นะครับจากนั้นก็เอามีดมาจ่อคอเภสัชกรสาวก็ยอมรับเพิ่งออกจากคุกเองสามวัน
ครับ
นะฮะและก่อนหน้าที่จะมาเจอกันเนี่ยนะฮะเสพยามาด้วย
ก็แน่เห็นไหมเพราะว่าดูนะบางครั้งก็แบบตาจะนิ่งแต่ว่าบางอารมณ์ที่แบบเวลาคุยพูดจากับแบบผู้สื่อข่าวผ่านกล้องที่เราเห็นในสายตาก็ไม่ปกติแล้ว
อืม คือเจ้าของขวางอยู่ไหนสายตาของเขานะฮะ
ขอให้ไปดูภาพบรรยากาศระทึกอีกรอบหนึ่งนะฮะคุณเบญจมาศนี่อยู่ในเหตุการณ์
อืม
จะไปไหน
เจ๊ขับพาผมไปช่องสามได้ไหม
ได้
โอเครู้เรื่องจบเลย
ได้
เดี๋ยวให้เจ๊ขับแท็กซี่ไปกับผมแล้วพี่ขับตามไปจบ
โอ้ย ตำรวจ
ผมสัญญาว่าจะปล่อย
ไปอ่ะ ตำรวจเขาไม่ให้พาคน
เขารู้ว่าเจ๊นะผม
เอาเดี๋ยวพี่จะช่วยเองนะไม่ต้องไปทำเขานะลูกนะ
ผมเข้าใจ
ไม่เคยดูมวยกูเปล่าวะ
จ้ะใจเพชรน้ำเพชร
เออใช่เอาอย่างนี้
ครับท่าน
เอาคนไหนคนไหน
อย่าเจ๊เจ๊ไม่ต้องไม่เจ๊ถ้าเจ๊ไม่รู้กับเจ๊ไม่เป็นไร
ไม่ไม่ต้องทำมาเจ๊เจ๊อยู่เฉยไม่ต้อง
เจ๊อยู่เฉยไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเขาไม่ทำอะไรมันเขาเมื่อย
เออไม่ทำ
ยืดนอนแขนเอาแขนกลางเออเอาแขนมาเออไม่ต้อง
บอกไม่ทำอะไรก็ไม่ทำเดี๋ยวเจ๊เจ๊เชื่อผมเด้แล้วก็มีตำรวจนอกเครื่องแบบอยู่สี่ห้าคนเต็มไปหมดเลยทำไมทำกับผมแบบนี้แล้วก็ขึ้นรถเมล์ขึ้นรถเมล์ก็ดักผมดักหัวดักท้ายพี่ผู้หญิงคนเนี้ยผมไม่ได้มาบังคับเขานะครั้งแรกผมวิ่งเข้าบ้านเขาอะถามเขาดูว่าผมก้มลงกราบตีนเขาเลยอะ
เขาจะให้
ถามว่าถามจริงไหม
ให้เอาขับรถให้ขับรถพาเขาไปส่งเขาหนีเขาบอกว่าเขาบอกว่ามี
พาไปส่งที่ไหนพี่ พาให้พาไปส่งที่ไหน
หน้าปากซอยเขาบอกว่ามีคนจะตามยิงเขา
แค่หน้าปากซอยแค่นี้ เชื่อครับ
อ่ะจับมือมาวางมาละ จับมือ
เอามีด
เชือกอ่ะพี่สาวไป
มาเอามีดส่งมาให้พี่ก็ได้
กราบกราบพี่ครับกราบขอโทษ
เอามีดส่งมาให้พี่
กราบตรงนี้กราบขอโทษพี่ครับกราบโทษนี่
โอเคใครไปขอโทษเขาก่อนอ่าโอเคโอเค
มาเขาตบมือหมด
มา ปาปาปา
โอ้ย
เป็นไง
ไม่ เมื่อกี้ดูเหตุการณ์แล้วคุณผู้คุณผู้ชมคงจะบอกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนี่ถ้าเป็นพี่ผู้หญิงคนนั้นน่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ทำอะไรอย่าดิอยู่เฉย
เสียวอ่ะ เออ
เป็นเราเราอยู่ไหวไหม
จะอยู่เฉยได้ไง
คุณต้นไหวไหม
นะฮะแต่สติดีจริงๆนะครับผู้การแต้มก็ช่ำชองในการเจรจา
ครับ เจรจา
ตั้งแต่ม็อบเสื้อนู่น
บทจะยอมก็ยอมง่ายเลยนะ
สบาย
เออ
นะครับแล้วก็คุมมือมาเลยนะฮะมือที่ถือมีดสองเล่มนั่นแหละนะครับอ่ะเหตุการณ์จบลงด้วยดีแต่กว่าจะจบลงด้วยดีเนี่ยสามชั่วโมงกว่าๆนะ
นะ ครับ ครับ
คือตำรวจธรรมดาเจรจายังไม่จบต้องให้ผู้การแต้มเนี่ยมาเจรจา
ฮะ โอ้โห
นะแล้วก็เอาตัวไปสอบปากคำต่อที่สน.พระโขนงนะครับ
คือก็ดูคุยดูอะไรรู้เรื่องนะฮะแต่ว่าคนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเสพยาบ้าเข้าไปแล้วบอกว่าอาการที่บอกว่าไม่ควรจะเป็นอาการที่ควบคุมตัวเองไม่ได้สิ่งที่ไม่
ให้ผมพูดตรงๆ
อืม
คาดคิดมันก็เกิดขึ้นแบบนี้ใช่ไหม
ไงครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเรื่องยาบ้ายาเสพติดนี่ต้องจัดการปราบปรามเสียให้สิ้นซากนะครับ
คือว่า มีเจ้าที่
ใช่ครับ